สวัสดีค่ะ วันนี้กับเรื่องเบาๆเราและยูนะคะ กับหัวข้อที่บอกว่า 6 เทคนิคที่จะทำให้คนคิดถึงเรา 6 เทคนิคที่จะทำให้ฝอคิดถึงเรา ฉะนั้น หัวใจของการทำให้คนคิดถึงเนี่ย คุณจะต้องไปนั่งในใจเขา วิธีไปนั่งในใจอ่ะ มันจะไปนั่งยังไงคะแม่ การไปนั่งในใจคนอ่ะ มันจะต้องรู้จุดอ่อนเขา ทำไมต้องรู้จุดอ่อนใช่ไหมคะ เพราะจุดอ่อนนี้เรามันจะไปจี้ใจดำ ไปจี้จุด ไปจี้ต่อม ไปสะกิดต่อม เป็นการ deep down ลงไปที่ความทรงจำของมนุษย์ขั้นลึก ฉะนั้นข้อที่1 คุณจะต้อง เจรจาหรือพูดคุยยังไงก็ได้ให้รู้จุดอ่อนหรือจุดที่ จะเป็นไม้ตายของเขาให้ได้ จุดที่เป็นไม้ตายของเขา หรือจุดที่อ่อนของเขา คุณจะต้องรู้จุดอ่อนของเขาข้อที่1 จุดอ่อนในที่นี้ก็คือ อะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเขา คุณจะต้องรู้สิ่งนั้น เช่นบางคนที่เขามีครอบครัวแล้ว ถ้าคุณคบกับฝอไทยสูงวัยเขามีครอบครัวมีลูก จุดอ่อนของเขาน่าจะอยู่ที่ลูก แน่นอน แต่ถ้าคุณคุยกับฝอที่เป็นวัยรุ่นวัยกลางคนที่ยังไม่มีครอบครัว จุดอ่อนของเขาจะคือ family หรือครอบครัวหรือญาติพี่น้อง หรือสัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่หรือกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะไปโฟกัสให้ความสำคัญ เราจะดูตรงไหนคะแม่ถึงจะรู้ว่านั่นคือจุดอ่อนเขา จากการที่เราเจรจากันเนี่ย การพูดคุยเขาจะพูดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆ การพูดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆ มันบ่งบอกว่าจิตวิทยาของมนุษย์เนี่ย คือเขารักและเขาชอบและเขามีความสุขกับสิ่งนั้น เช่น ถ้าเขาพูดเรื่องของ ลูกบ่อยๆ นั่นก็แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับลูกนะ ถ้าคุณรับลูกไอไม่ได้เนี่ย ยังไงคุณก็ไม่ได้ไปต่อนะ ฉะนั้นผู้หญิงฉลาดจะต้องรู้ว่าเขารักอะไร ไม่ใช่ไปเหยียบสิ่งนั้นของเขา เพราะฉะนั้น เมื่อคุยไปแล้วเนี่ย คุยไปคุยไป ถ้าเราจี้ที่จุดของลูกเขา เช่นอย่างคนบางคนที่ให้นานามาโคดเนี่ย ผู้ชายคนนี้แต่งงานแล้วแล้วเลิกกับภรรยา แต่เขามีลูก2คน ช่วงคุยแรกๆเขาจะไม่ให้ ผู้หญิงที่เขาคุยด้วยเห็นห้องนอนลูกเลย หรือไม่ให้เห็นเวลาลูกอยู่กับเขาเลย หรือไม่ให้เห็นเวลาเขาไปรับลูกเลย นั่นแสดงว่าเขากำลังปกป้องสิ่งนี้ หรือสิ่งนี้มันเป็นของรักเขา ฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ว่า โอ้ นี่คือสิ่งที่เป็นของรักเขาที่สุด พอคุยกันได้สักนานเข้าเดือนหนึ่งสองเดือน ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ วันที่ลูกไปโรงเรียนเขาวิดีโอคอลกับผู้หญิงคนนี้แล้วเขาพาผู้หญิงคนนี้ไปดู ห้องนอนลูกเขา นี่มันบ่งบอกว่าเขาเริ่มไว้ใจเรา หน้าที่ของเราทำยังไงใช่ไหมจากการที่นานาโค้ชนานาก็แนะนำว่า ถ้าเวลาคุยกับเขาต้องบอกเขาทันทีว่าถ้าเขาคุยถ้าลูกเขามาบอกเขาว่าหยุดคุยกับฉันก่อนไปโฟกัสที่ลูกหรือถ้าลูกเขาโทรบอกเขาว่าคุยกับลูกก่อนหยุดโฟกัสที่ฉันในทุกวันให้คุณโฟกัสที่ลูกให้เสร็จแล้วค่อยมาคุยที่ฉัน นี่เขาเรียกว่า ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าเราเห็นความสำคัญของสิ่งที่เขารัก เขาจะรู้สึกประทับใจเขาจะรู้สึกอินฟินกับสิ่งที่เราให้เขาไป เมื่อนึกถึงเราจะคือความสุขทันที นี่คือหัวใจของข้อที่1เมื่อคุณรู้จุดอ่อนของเขา คุณจะสามารถรู้ว่าอะไรที่คุยไปแล้วมันคือความสุขของเขาแล้วนึกถึงเราคือความสุขและความเข้าใจเขาจะรู้สึกแบบนั้นกับคุณนะคะ ข้อที่2ให้สเปซเขา ให้สเปซหมายความว่าให้ระยะห่างเขาเช่นเวลาเขาอยู่กับครอบครัวพ่อแม่เพื่อนฝูงเวลาเขาไปดินเนอร์ไปปาร์ตี้ เวลาเขาไปทำงานให้ space เขา เพราะว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเราหรือเขาก็ต้องการ space space นี่แหละคือ สิ่งสวยงามมากๆถ้าคนใช้เป็นมันจะทำให้คนคิดถึงการมีระยะห่างที่รู้มารยาทที่รู้นอบน้อมที่รู้พอเหมาะ มันจะทำให้เขารู้ว่า1คุณเป็นคนมีมารยาท2คุณเป็นคนไม่ล้ำเส้น3คุณเป็นคนที่ให้เกียรติเขาจะแปลความหมายได้แบบนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าคุณให้สเปซเขารู้เวลารู้มารยาท โดยเฉพาะถ้าคุณเจอพวกไทยนักธุรกิจพวกไทยทำงานที่แบบ ใหญ่โตพวกนี้เขาจะมีเวลาในการคุยกับเราน้อยคุณจะต้องให้สเปซมากๆเขาถึงจะรู้ว่าคุณเหมาะสมที่จะเคียงคู่กับเขา เพราะสเปซเนี่ยมันจะเป็นตัวการสำคัญที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีมารยาทไหมคุณนอบน้อมไหมคุณรู้กาลเทศะไหมหรือเขาสบายใจไหม ฉะนั้นสเปซมันมีความสำคัญมากๆถ้าคุณใช้เป็นมันจะทำให้คนคิดถึงและโหยหาคุณได้ เฉพาะสเปซ คนที่ตกไม้ตายคือคนที่ใช้สเปซไม่เป็นคนที่ใช้คำพูดไม่เป็นคนที่ใช้ช่องว่างไม่เป็นคนที่ไม่รู้จุดอ่อนคนนี่คือคนที่มีปัญหาการสื่อสาร นะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารที่สวยงามคุณจะต้องเป็นคนรู้จุดอ่อนคนคุณจะต้องทำให้คนมีความสุขเมื่อนึกถึงคุณแล้วก็มีสเปซข้อที่3ก็คือเว้นวรรคในการสนทนา นี่สำคัญเว้นวรรคในการสนทนาหมายความว่ายังไงสมมุติว่าคุณแชทกันไปอยู่ตอนเช้าคุณจะต้องหยุดคุยนี่เขาเรียกว่าเว้นวรรคก็บอกว่า ขอโทษนะฉันคุยไม่ได้แล้วฉันต้องไปทำงานแล้วฉันต้องเข้างานแล้ว หรือฉันต้องไปเจอเจ้านายแล้วหรือฉันต้องไปเจอลูกค้าแล้วหรือฉันต้องไปเจอ partner แล้ว talk later When have time เราก็ปฏิเสธไปแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าเว้นวรรคในการสนทนาเพื่อให้การสนทนามันค้างอยู่ มันสนุก มันอยากรู้ผลลัพธ์ มันอยากรู้คำตอบ เช่นอ๋อ sorry นะ ฉันกำลังดีไซน์งานอยู่ ฉันกำลังออกแบบงานให้ลูกค้าอยู่ ฉันกำลัง contact กับลูกค้าอยู่ ลูกค้าต้องการดูรูปที่ฉันดีไซน์ ฉันโฟกัสงาน little นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หนึ่งอุ้ยทำไมดูคุณเก่งจังสองทำไมคุณดูเป็นคนรักการทำงานจังสามทำไมคุณเป็นคนแบบ รอบด้านมี power จังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแปลความหมายได้ เพราะว่าถ้าคุณมีการเว้นวรรคการสนทนาไม่ให้ทุกครั้งที่มันคุย ก็เหมือนกับ การไม่ให้ขนมเด็ก ในทุกๆ ครั้ง คุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณให้ขนมเด็กยี่ห้อเดียวทุกๆวัน เด็กจะอยากทานไหม เด็กไม่อยากทานนะฉันใดฉันนั้นเหมือนกันการสนทนาเหมือนกัน ถ้าสนทนาเวลาเท่าเดิมเรื่องเดิมๆทุกๆวันมนุษย์ไม่อยากคุยไม่อยากฟังไม่อยากสนใจ เช่นเดียวกันนี่คือทฤษฎีนี้ใช้ได้เลย เพราะฉะนั้น คุณจะต้อง มีมารยาร้อยเล่มเกวียนที่จะต้องเอามาปลุกระดมในแต่ละวัน เกวียนแต่ละเล่มต้องมาใช้ทีละวันไม่ใช่ใช้วันเดียวทั้งร้อยเล่มมีอะไรบอกเขาไปหมด ไม่ถูกต้องนะ มีอะไรไม่ควรบอกเขาไปหมด ควรจะบอกบ้างเป็นปริศนาบ้างให้ได้คิดบ้างเป็น อะไรให้ได้ค้นหาคำตอบ นี่คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการนะ ไม่ใช่ต้องการรู้ทันที ผู้ชายต้องการรู้ในสิ่งที่เขาต้องการค้นหาบ้าง ไม่ใช่เปิด everything ไม่ดีนะคะ ข้อที่ 4 อย่าเป็นของตาย ถึงแม้การแชท ก็ห้ามโชว์ว่าเราเป็นของตาย ของตายหมายถึงว่าคุยกับฉันเมื่อไหร่ก็ได้ แชทมาเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันว่างเสมอ all the time ไม่ใช่แบบนั้น อย่า stand by ตลอดเวลา เพราะการ stand by ตลอดเวลา มันจะเหมือนเราไม่มีใคร มันจะเหมือนเราแบบ ไม่มีน้ำยา มันจะเหมือนเราไม่มีใครสนใจ มันจะเหมือนเราไม่มี charming ไม่มีเสน่ห์ ไม่ so hot นะคะ เพราะฉะนั้นอาการของตายอย่าให้เกิด เพราะมันจะรู้สึกว่า ความรักมันไม่สนุก ความรักมันไม่ตื่นเต้น แล้วมันจะลงท้ายที่การ control ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นของตาย มาเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรก็ได้ ฉันทำให้ได้หมด เธอพูดมาเลย เธอเป็นคนเลือก เธอเป็นคนคิด ไม่เคยโต้แย้ง ไม่เคยมีความคิดเป็นของตัวเอง นี่เขาเรียกว่าคุณกำลังก้าวล้ำเข้าไปสู่ของตาย เขาคุยมายังไงก็ไปอย่างนั้น มันไม่สนุก การคุยต้องสนุก มีเล่ห์เหลี่ยม มีความแพรวๆมีความน่ารัก มีความทะลึ่ง มีความครบรส มีความเซ็กซี่ มีความเย้ายวน มีความอ่อนหวาน มีความ ห้าวหาญ มีความเท่ มีความ strong อยู่ในคนเดียวนะคะ
ข้อที่ 5 คือ
มีเซอร์ไพรส์แม้กระทั่งการแชท มีเซอร์ไพรส์แม้กระทั่งการ call มีเซอร์ไพรส์ยังไงคะแม่ มีเซอร์ไพรส์เช่น ส่งคำหวาน มีเซอร์ไพรส์เช่นส่งคำทะลึ่ง มีเซอร์ไพรส์เช่นส่งอีโมจิกุ๊กกิ๊กนุกนิก ทำเพลงให้ทำวิดีโอให้ Mix เพลงให้ give something ที่มันทำขึ้นมาจากที่เราทำให้มันเป็นความพยายาม มันจะรู้สึกว่าทำไมคุณเป็นคนน่ารักแตกต่าง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำอะไร เรียรายกิจวัตรประจำวันที่มันแตกต่างจากผู้หญิงทุกคนที่เขาคุย ยังไงคุณก็เป็นคนที่เขาจะจดจำที่สุด สังเกตไหมเหมือนเรามีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ชอบเอาของเล็กน้อยมาฝากเรา เราจะจำคนคนนี้มากกว่าเพื่อน หรืออย่างนานาเป็นอาจารย์เนี่ย ถ้าลูกศิษย์คนไหนที่แบบ เข้าหาทักทาย เงี้ยเราจะจำเราจะจดจำเขาฉันใดฉันนั้นก็เหมือนกัน การมีเซอร์ไพรส์แม้เป็นสิ่งเล็กน้อย แต่มันจะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้คนรู้สึกสดชื่น หรือบางครั้งถ้าเรารู้ที่อยู่เขา อย่างกรณีนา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 รู้ที่อยู่เขา นานาก็ส่งของไปให้เขา เป็นเรื่องเล็กน้อยส่งเสื้อในวันเกิดเขา นานารู้จักกันครั้งแรกอะนานาส่งเสื้อให้เขาในวันเกิด เพราะว่าตอนคุยกันคุยไปสักพักนานาก็ถามว่าเธอเกิดวันไหนนู่นนั่นนี่เขาก็บอกเขาเกิดวันนี้วันนั้น ซึ่งมันใกล้วันเกิด แล้วพอดีเขาสอนภาษาอังกฤษนานาใช่ไหมตอนที่เราแชทกัน นานาเลยส่งเสื้อเป็นการขอบคุณจำได้ว่าซื้อเสื้อของ ในห้างนะคะ ซื้อเสื้อในห้างแล้วก็ส่งไปให้เขาเป็นเสื้อแบรนด์เกาหลี ส่งไปขอที่อยู่เขาก็ถามว่าเขาก็งงมากนะคุณถามที่อยู่ฉันทำไม often often เออนะส่งมาฉันจะมี something for you อะไรอย่างเงี้ยพอถึงวันเกิดเขาก็ไลน์ถามนานานะ เธอจะมาดินเนอร์กับฉันไหม ซึ่งมันเราไม่เคยเดทกันใช่ไหมเราก็บอกฉันไม่ไป นานาก็เลี่ยงว่าฉันยุ่ง แต่ว่า เธอลงไปข้างล่างนะเขาอยู่คอนโด เธอลงไปข้างล่างที่ล็อบบี้นะ แล้วก็ไปถามพนักงาน service นะว่า มีของเธอมาส่งไหม เขาก็ถามว่างงว่าอะไรอะไรอะอะไรนะนะ เธอไปถามก่อนว่ามีไหม เพราะเราไม่รู้ว่าไปรษณีย์มันไปถึงหรือยัง ปรากฏว่าวันนั้นมันไปถึง แล้วเขาก็เห็นของแล้วมันก็เป็นของที่เราส่งไป เขาก็เซอร์ไพรส์เขาบอกว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้ I แบบนี้นะ จากคนที่ไม่เคยเดทกันไม่เคย call กันแต่เธอกลับให้ของเขา เขาเซอร์ไพรส์และเขาจดจำนานาจนถึงทุกวันนี้นี่เขาเรียกว่าการเซอร์ไพรส์คุณจะต้องเป็นทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับ มันจะทำให้คนจดจำและคิดถึงคุณ
ข้อที่ 6 คือ
บริหารเสน่ห์ให้เป็น บริหารเสน่ห์ตัวเองให้ครบรสให้อ่อนหวานให้สวย ให้เท่ ให้ละมุน ให้ smart brain smart talk smart money คือเป็นคนที่ครบรสอะอย่าทำโปรไฟล์ตัวเอง down ต้องทำโปรไฟล์ตัวเองเลิศคำว่าเลิศในที่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ของแบรนด์เนมนะ เลิศในที่นี้คือเลิศทางความคิดเลิศทางปัญญาเลิศทางการตอบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบริหารเสน่ห์เป็นรู้ชั้นเชิงการหยอกล้อ รู้ชั้นเชิงการหว่านเสน่ห์รู้ชั้นเชิงการพูด รู้ชั้นเชิงการรับมุก มันจะเป็นการหว่านเสน่ห์ที่ รู้วิธีรุกรับและรู้วิธีดึงว่าคุณควรมาเจอฉันที่เมืองไทยนะ เราจะได้แบบมีความ รู้จักกันมากขึ้น เราจะได้แบบ ฉันคิดว่าเราน่าจะเข้ากันได้ดี ฉันคิดว่าเราน่าจะครบรสนะฉันคิดว่าเราน่าจะ ไปด้วยกันได้นะ ถ้าเขาชอบปีนเขาชอบไปทะเลชอบนู่นนั่นนี่เราก็ต้องแนะนำให้มันดูน่าสนใจ charming ต้องมีนะคะ ลูกค้าเสน่ห์ต้องหวานเลยนะคะ แล้วคุณจะทำให้เขาคิดถึงว่าถ้ามองเห็นคุณเนี่ย ต้องจินตนาการออกว่า คุณน่าจะตัวจริงเนี่ยคุณน่าจะแบบ perfect กว่านี้แน่นอนเลย เราน่าจะแบบว่า lovely กว่านี้แน่เลย ต้องทำให้เขารู้สึกว่าอินฟินเวอร์กับคุณนะคะ แล้วคุณจะเป็น the winner ค่ะ